ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่เขียว หรือพ่อท่านเขียว อินทมุนี เป็นพระคณาจารย์ชื่อดังแห่งวัดหลงบน ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั้น ก็สามารถบอกถึงกำหนดวันมรณภาพล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ นอกจากสังขารท่านจะไม่เน่าไม่เปื่อยแล้ว ยังเผาไม่ไหม้อีกด้วย พระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมสูงมาก เช่น เหรียญรูปเหมือน รูปหล่อลอยองค์ ผ้ายันต์รอยมือรอยเท้า เชือกคาดเอว ลูกอม ตะกรุด และพระปิดตา พ่อท่านเขียวอินทมุนี ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2424 ในแผ่นดินล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เมื่อยังเยาว์วัย พ่อท่านเขียวอาศัยพระในบ้านช่วยสอนหนังสือ ให้อ่านเขียนได้ตามอักขระสมัย ท่านชอบศึกษาเล่าเรียนเป็นชีวิตจิตใจ รวมทั้งการศึกษาวิชาอาคมตามประเพณีนิยมของชาติไทยสมัยก่อน จนอายุ 22 ปี จึงได้ตัดสินใจสละเพศฆราวาส อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2446 ณ วัดคงคาวดี หรือวัดกลาง ปีเถาะ ปีพุทธศักราช 2446 พระครูในสมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌายะ พระครูบริหารสังฆกิจ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระเกื้อเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า อินทมุนี หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านก็อยู่รับใช้ปฏิบัติพระอุปัชฌาย์ รับฟังโอวาทจากพระอุปัชฌาย์ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นท่านก็กราบลาพระอุปัชฌาย์ไปศึกษาเล่าเรียนต่อกับพระอาจารย์เอียด วัดบน พระอาจารย์เอียดเก่งทางโลกและทางธรรม อบรมสั่งสอนให้รู้จักตัดกิเลสออกไปจากจิตใจได้ จนท่านตั้งใจว่าขอถือบวชอยู่ในศาสนาต่อไป หาทางพ้นทุกข์ตัดกิเลสให้สิ้น พ่อท่านเขียวตัดสินใจเดินธุดงค์เป็นขวัตร ถือผ้านุ่งห่มบังสกุล3ชิ้น มีผ้าสบงอังสะจีวร บิณฑบาตและฉันอาหารมื้อเดียวเป็นวัตร จึงกราบลาพระอาจารย์ ออกธุดงค์สู่ป่าเขาลำเนาไพร และธุดงค์ไปบำเพ็ญสมาธิ ฝึกจิตให้แก่กล้าขึ้น ผู้ที่ร่วมเดินทางไปกับท่านก็คือ พระครูนนทจารวัตรหรือพระครูนนท์ยอดพระเกจิอีกรูปหนึ่งของภาคใต้ โดยวัตถุมงคลของท่าน ประชาชนชาวสยามในปัจจุบันได้นำวัตถุมงคลของท่านไปบูชา ท่านได้สร้างโลอมและผ้ายันรอยมือรอยเท้ามีหลายแบบ แต่ละแบบมีประสบการณ์ทำให้พระของท่านเป็นที่นิยมในสมัยนั้น พ่อท่านเขียวมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2519 ด้วยโรคชราตามสังขาร สิริอายุรวม 95 ปี พรรษา 74 หลังจากที่พ่อท่านเขียวมรณภาพแล้ว ทางวัดได้เก็บรักษาสรีระสังขารของท่านไว้ระยะหนึ่ง ปรากฏว่าสรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย ไม่มีกลิ่นแต่อย่างใด กลับแห้งไปเฉยๆ ครั้นเมื่อถึงวันประชุมเพลิง ปรากฏว่าสรีระสังขารของท่านเผาไม่ไหม้ไฟ แม้แต่จีวรที่ห่อหุ้ม สร้างความมหัศจรรย์เป็นยิ่งนัก สรีระสังขารของท่านยังอยู่ประดิษฐานอยู่ในหีบแก้ว ณ วัดหลวงบนจนถึงทุกวันนี้ ในแต่ละวันจะมีผู้คนไปกราบไหว้สักการะบูชาขอพรเป็นประจำ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่